โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องก่อนครับ ตัวสูตรเดี๋ยวผมส่งเป็นรูปให้นะครับ จะเป็นตารางอัตราส่วนผสม แต่ว่าแต่ละสูตรใช้อะไรปริมาณเท่าไหร่ครับ ต่อหม้อ พลาสติกต่างๆ พวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ มาดูการทำงานมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบ ไฟบ้านสายสีดำตัวนี้นะครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ไปให้ครับ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ แดงบวกดำลบ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปคีบที่แบตเตอรี่ แดงบวกดำลบครับ ห้ามสลับขั้วเด็ดขาดสำหรับการใช้งานด้วยแบตเตอรี่ ใช้แบต สิบสอง โวลต์นะครับ กรณีจะใช้แบตเตอรี่นะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ครับ ตรงกลางคือปิด โยกมาขวามือตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตามตัวเลขเลย อันนี้เป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมครับ จะเป็นจุดสีแดงทำ mark ไว้ให้ มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ ปรับช้าได้นะครับ แต่การทำงานปกติจะอยู่ที่ตรงนี้ ตรงกลางคือปิด โยกมาฝั่งซ้ายสุด อันนี้คือเป็นระบบแบตเตอรี่ครับ กรณีเราใช้แต่ไฟบ้านนะครับ สายตัวนี้เราก็ไม่ต้องเสียบ ดึงออกแล้วก็เก็บไว้สำรองได้เลย เหลือแค่สายสีดำเส้นเดียว โยกมาฝั่งซ้ายเครื่องแทบไม่ทำงานนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะช็อตหรือมีปัญหาอะไร เราก็โยกกลับไปฝั่งซ้ายหาขวาสุด การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก ตัวนี้ แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำนะครับ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องนะครับ ยกล้างน้ำได้เลยนะครับ ในส่วนของหม้อสแตนเลสตัวนี้กับหัวแก๊สสแตนเลสตัวนี้ใช้ฝอยเหล็กขัดทำความสะอาดได้เลยครับ ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอ มาดูในส่วนของหัวแก๊ส หัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ หัวเร่งแรงดันสูงแบบนี้ห้ามใช้เด็ดขาด ตัวนี้ทางร้านไม่ได้แถมให้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านแก๊สทั่วไปได้เลย ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เห็นไหม เปิดคือแบบนี้ครับ แบบนี้คือปิด เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้เราก็ไม่ต้องสนใจ แต่ก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ครับ การใช้งานง่ายๆเลยกดแล้วก็บิด บิดทวนเข็ม เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ ถ้าเราเซตถูก ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก อ่ะมาดูกรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุดเห็นไหม มันเปลวไฟมันจะลอยๆ ความแรงไฟในการใช้นะครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ โอเคครับ